ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องครับพี่น้องกันเป็นที่เคารพรักทุกท่านครับ มื้อนี้ผมชุมพร นามบุดดีครับพี่น้องจากร้านชุมพรแทรกเตอร์ บ้านหินลาดตำบลตาสองคอนอำเภอเมืองมหาสารคามครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมสิมาอัปเดตนะครับ เรื่องราวของเทรลเลอร์ลากรถเกี่ยวนะครับ เทรลเลอร์อเนกประสงค์ นะครับก็สิอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าก็เฮ็ดขึ้นกับพี่น้องก็มาเอาไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เสร็จอีกแล้วหนึ่งตัวนะครับ สเปคความยาวก็2เมตรนะครับกว้าง2เมตรยาว4เมตร80เฉพาะพื้นนะครับ แล้วก็มีคอยาว แข็งแรง นะครับ ประกบ หลายขั้นตอนนะครับ ตาไก่สวยๆ ตอนนี้ผมใส่เหล็กให้อีกนะครับใส่เหล็กกันสึกนะครับเป็นบูทกันสึก อันนี้ก็ใส่นะครับ แข็งแรงนะครับ ใส่งาน กันยาวๆเลยนะครับ คุ้มค่า ตอนนี้รอใส่ดุมใส่ล้อนะครับ เพลายาวนะครับ เพลายาวเลย ทางไกลกับคนสีเท่ากันสนิมนะครับ บันไดแข็งแรงนะครับ แข็งแรง ตอนนี้กำลังขึ้นอีกตัวหนึ่งนะครับ พี่น้องก็ โทรเข้ามาเลือกชมเอาเรื่อยๆนะครับ ซื้อกันไปเรื่อยๆนี่เสร็จแล้วหนึ่งตัวผู้อยากจองก็จองเข้ามาครับสั่งเข้ามา รับประกันความ แข็งแรงครับพี่น้อง ขึ้นฮอด DC 95นะครับรถ60 70 68 93 95ขึ้นได้นะครับของคูโบต้านะครับ ล้อก็มาแล้วนะครับ แต่ยังไม่ประกอบนะครับ อัพ อัพ นี่ครับพี่น้องตัวนี้กำลังขึ้นอีกครับสเปคก็กว้าง2เมตรยาว4เมตร80นะเฉพาะพื้นนะครับ อันนี้ยังดามคอยังไม่เสร็จนะครับ เบิ่งนะพี่น้องผมใส่เหล็กล้างหน้าซีมด นะครับ หลายตัวนะครับเหล็กรางน้ำหน้าสี่ ทนทานนะครับ พี่น้องครับ แข็งแรงนะครับ ยาวนะครับ เหล็กตัวนี้ เหล็กสองตัวนี้ครับ ปกติเหล็กมันสิยาว 6 เมตรนะครับ แต่ผมมาต่อตัวนี้ทุกตัวนะครับ เทรลเลอร์ทุกตัวผมจะต่อสองตัวกลางนะครับ ต่อถักเชื่อมทนทานครับ เป็น 6 เมตร 50 นะครับ ความยาวของตัวนี้นะครับ ตัวกลางนี่ เห็ดข้อนี่นะครับ ต่อเหล็กยาว แข็งแรงนะครับ เชื่อมถัก ด้วยทีมงานช่างผู้มีประสบการณ์นะครับ พี่น้องสนใจเทรลเลอร์ลากรถเกี่ยวกะโทรเข้ามาได้ครับ ราคา 45,000 บาท 45,000 บาทนะครับ แข็งแรงครับพี่น้อง บ่ได้สุกเอาเผากินนะครับ ทำงานแบบเอาใจใส่นะครับ ตัวนี้เป็นกันตกนะครับ พี่น้องอยากมัดเชือกมัดหยังก็มัดได้นะครับ เหล็กมาส่งอีกแล้ว พี่น้องสนใจก็โทรมาหากันครับ 062-825-5750 นะครับ 062-825-5750 เทรลเลอร์อเนกประสงค์ครับพี่น้อง เรียกเอาไปใช้ครับ ใช้ทนใช้นานครับ 45,000 ครับพี่น้อง ครับ ก็กำไรก็บ่หลายดอกนะครับ ของมันแพงครับพี่น้อง เป็นเหล็ก เป็นล้อ เป็นยาง มันก็แพง ค่าฟืน ค่าไฟ ค่าสี หยังต่างๆ 062-825-5750 นะครับ โทรมาหากันได้ครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องผู้ติดตามสู่ผู้สุคนนะครับ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยทุกๆ ท่านนะครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ